เออพี่คะ ออเดอร์หกสิบหกกับหกสิบแปดได้หรือยังคะ
ยังจ้า ตามคิวนะ ออเดอร์หกหกกับหกแปดเร่งมือหน่อยนะ
จ้าเจ๊
ขอบคุณมากเลยนะคะเจ๊
เดี๋ยวก่อนสิ นั่งก่อนสิ นี่เธอท้องกี่เดือนแล้วล่ะ
หนูท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
โห เจ็ดเดือน เธอยังขับรถรับส่งอาหารอยู่เหรอเนี่ย แล้วสามีเธอล่ะ ไม่ช่วยทำงานบ้างหรือไง ถึงปล่อยให้เธอขับรถรับส่งอาหารอยู่แบบนี้
พ่อคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ ค่อยๆดื่มนะพ่อ เดี๋ยวหนูเก็บให้ค่ะ
ขอบใจมากนะลูก ที่บ้านเราอะติดหนี้บุญคุณลูกมากจริงๆ
พ่ออย่าพูดแบบนี้สิคะ
ก็ดูสิ ลูกท้องใกล้จะคลอดอยู่แล้ว ยังไม่มีใครดูแล แถมยังต้องมาดูแลพ่อที่ขาพิการอีก ลูกชายพ่อก็เอาแต่ทำงาน เมียตัวเองไม่สนใจมาดูแล
พ่อคะ งานที่พี่ยศทำอ่ะ คงจะยุ่งจริงๆ ถ้าวันไหนที่พี่ยศเคลียร์งานเสร็จ พี่ยศคงกลับมาเองค่ะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แม่สามีฉันเสียไปนานแล้ว ส่วนพ่อสามีเป็นผู้ป่วยติดเตียง ฉันต้องดูแลพ่อสามี ฉันยังทำงานไหวค่ะเจ๊
ได้ภรรยาดีขนาดนี้ แทนที่จะดูแลดีๆ สามีเธอนี่โชคดีจังเลยนะ นี่คงไม่ทิ้งลูกทิ้งเมีย ไปเสวยสุขที่อื่นนะ
หนูนา พี่ไม่อยู่อ่ะ หนูนาดูแลตัวเองดีๆนะ พี่ฝากดูแลพ่อพี่ด้วย
พี่ยศ